ค่ะวันนี้ จะมาติดตามผลงานโสมแดงควิกนะคะ ใช้กับพริก ที่เก็บมา เป็น20 ครั้งอ่ะ20 เที่ยวนะคะ วันนี้จะมาพาติดตาม ผลงานของโสมแดงควิกนะคะ วันนี้นะคะมาดูกันค่ะ เป็นยังไงบ้างค่ะ มาดูค่ะ
อีก ดูว่า
ตอนนี้ได้พริกแห้งจักโลแล้ว
โอ้ยสิ่งแห่งนี้มันเจ็บ100 โลแล้ววะ
ด้วย
แต่เจ็บขายก็สวนเจ็บตลอด
นี่ จักครั้งเลยว่าคิดว่าเป็น20-30 ครั้งแล้ววันนี้
โอ้ยเจ็บนานแล้ว
เนาะ
จ้ะ
แม่ค่ะยังแกเก็บได้เลยค่ะ ตอนนี้แกมีรายได้หย่อนพริกนี่ด้วยค่ะแม่ฉันก็เลยแนะนำให้เอาโสมแดงพริกมาใช้นะคะ ด้วย อ๋อได้กินตัวนี้บ่าเอ้ยนี่นะโอ้โห
แค่สองหลกนี่แก
อันนี้จักงานค่ะนี่
มันก็สิพองานไหม
เนี่ย
ก็สิเป็นจักงานนี่แหละเนาะ
เนี่ยแกมีรายได้นะคะแกอายุแกตั้ง70เลยดิค่ะ 70เลยดิค่ะเนี่ยลูกแกยังแข็งแรงอยู่ด้วยค่ะแต่ข่าวว่า
70 แล้วจ้า
เอาอาหารเสริม ของรันจวนไปทานดามมีอะไรหน่อยค่ะ
นี่โสมเกาหลีตังกวยจับกะอา คอลาน่าเคดี้เคดี้
วันนี้หน้าเคดีเนาะค่ะเนาะ
จ้า
จ้า
กินทุกวัน
ทานทุกวันแกก็เลยแข็งแรงด้วยค่ะแข็งแรงนี่นะคะอายุ70 ปีด้วยว่ะ
จ้าปลูกพริกกระดกจ้า
คิดว่าจะใช้ตลอดไหมค่ะ ป้าการันตีดูคิดว่าจะเอาโสมแดงพริกใช้ตลอดเลยไหม
ว่าจะใช้ตลอดถ้าได้ทำกลัวแต่จะไม่มีแรงทำ
หน้าเขาล่ะ
หน้าเขาก็มีแค่2 ไร่ก็จะเอาไปฉีดอยู่
ค่ะโอเคค่ะ
พอเจ็ดใบแล้ว
รู้จักค่ะอุ้ยด้วย
พอเจ็ดใบแล้วเนาะนี่เนาะ
นะคะ การันตีเลยเลยค่ะ นี่ค่ะ
ฉีดได้2 อาทิตย์หนึ่งเองเนี่ย
นี่จะจักอาทิตย์เลยค่ะนี่
2 อาทิตย์
ด้วย2 อาทิตย์นะคะด้วยโอ้โห
2 อาทิตย์ ถึงพรุ่งนี้
ด้วยค่ะ ยกจริงๆดูพริกค่ะดูโอ้ยดูสิอ่อนไหล
นี่ นี่ข้างนี้ข้างนี้
เหี่ยวหลายหลายดิค่ะนี่
นั่นแล้วนี่หน่วยใหญ่
ด้วย
นี่มันหมูทาย
โอ้โห ค่ะ
นี่ ตรงไหนก็จะดู
ดกมากเลย ดกจริงๆ
กัน แม่ไม่เคยแบบมันจะมีอย่างนี้ทุกที
นี่
ดูว่า
ดูสิค่ะ โอ้โห โหดู
มันยังเล็กอยู่
มันอยู่ใต้นะคะด้วยโอ้โหยังเขียวอยู่ค่ะด้วย
มันยังเล็กอยู่
มันยังเขียวอยู่ด้วยค่ะเนี่ยด้วย
ดูว่าหน่อยหมูถ่ายนี่ดู
ด้วย
ลูกหน่อย
ค่ะ ค่ะแกมีรายได้มากเลยค่ะ
ใช่ไม่ใช่ก็แล้วแต่
ตอนนี้พริกมันแพง เอาค่ะ
โอเคจบแล้ว
เดี๋ยวจะมาติดตาม ตอนต่อไปนะคะ ว่าท่านจะใช้ถึงไหนนะคะ ตอนนี้ ฝนก็ ลงเม็ด หนักขึ้นหนักขึ้นแล้วนะคะ ไม่มีอุปสรรคค่ะไม่มีอุปสรรคกับต่อลันจวนค่ะลันจวน มาสัมภาษณ์กับป้าสำรวยเขา อ้าว โสมแดง รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี ขอบคุณบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์ดที่ผลิตโสมแดงมาให้ชาวสวนชาวไร่ใช้นะคะ
ขนาดนี้คือสุดยอดหมดแล้วเด้นี่
ขอบคุณบริษัทมากๆค่ะ
นะหมู